ห้าสิบบาทห้าสิบบาเซนนี่นะไปกินพิซซ่าไปกินพิซซ่ามีนึกวาดุงไงพอเคยเอา์พาออกไปวันนี้คิดว่าพอจะพาออกไปกินพิซซ่าแต่่วาพอจะไปเอารถไปสิเอาไปต่อสายไฟให้ถ่ายให้ในกับบุมีเลยหนูกัด ลูกขวัญแจวลูกว่าพ่อจะพาพี่ไปกินพิซซ่าพินะ่จะไปไปขึ้นยุดิขันนะพี่หนีว้าขันอ่ะขึ้นได้สวัดีสวขึ้นได้บรรูบอขึ้นปลาป้าปลาขึ้นไปัด ไม่ไรขอติดกับแบบพออะไรบังนิดเล่ยพอกันไรู้เอาไปใช้ไปใเ้่ไปเรู้ดีค่ะลาปาวิซุค้าไปเรียนิชาโอ้ยลูกตาเฮ้ยวิชาพี่เจนเดียค่ไปอะไรนีไปเรียนยู่ดีเอย อดีนี้ก็ได้ละฟาบัดลงเฮ้ยบันไปลงบัดนี่ลงบ่ลงบ่ดูอึบตึงพ่อพาไปได้ลูกเด้อะขี่ม้าเด้อเงินยังไปโดยพ่อไปได้ลูกเนาะเงินยังไปเนาะโอเคบาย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 พ่อไปเช็ครถก่อนเนาะ อิฐขนมปังกันแน่ๆคลิปพิซซ่าบายบายบายไ่เกิดคู่บุญทางแค่หยุดสั่งเขเกิดน่ะทำไมทำไมเกิดมาลูกเสมออาขนมอาขนมโอเคลูกเอาขนมอยังเนาะยังช็อกเลตโอเคเดี๋ยวพอซื้อมาหาลูกเด้อแทงลูกเด้อเออถึงแล้ววันนี้ใช่แน่แน่นแน่แต่ตะนั้นโมเมนต์ให้จะพุ่นโดยอะไรโอ้เกิดงามแต่ได้เกิดไม่ได้ใช้น่ะเมซี่ให้ถึงแล้วถึงแล้วลูกเดี๋ยวบาบู โอเคบายบายโอเคกลับบ้านที่มหาเด้อเสื้อขนมตุ๊กตาบาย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 ถ่ายรูปถ่ายรูปเพื่อนเื่อนเพื่อนโอเายบายย

เอ้ยม uh, ัอนยังก id ัน uh, น่ะเบื่อเบืม่กะเบื่อยังมยานบานีมัตายสบายดีปโดยสบายดีออผันลมเอตัวไอไอหมูของเขาจะอะไรมึงเนี่ย ฟ้าตมันยังอนยังเข้าไปวันดีชุดงานแท้บอกชุดคุณนายอีกแล้วชุดนี่เนาะเออมาเยู่ชุดคุณนายอีกแล้วชุดนะไอ้กระตือนอนบอกมึงข้าวตีชีตีห่านอนบอก เออนั่นเผบพ่อเผาแม่บอแม่นอนอยู um, ่่วโมเออไม่ได้เมย์ชิได้น้องแซนบอัะไรหรอพี่อะไดหรอพี่อ้ีปุยนี่นะยังแวรยังเวรยังเวรยังงำบอยื้อบอเนี่ยอย่างนหักไปจุเยนี่ วายมาถมงานมามั้ยนนนี่มามงามามดผมกันมดผมกันดุมได้ส้นแม่เมนีมาถมแจมแจงนะงามคุณนี่นี่นเด็วเร็มาเยงามบ่ดในในเห็นเอเนะสวยจ้ากปคนช่างฉันไตี อย่างไรเินนก่อดื้อว่าทเลไทใไปน้ำหน้าอ่านไ้วันไหนส้าได้ส้าชาววัาื้ื่เปล่เปียกอะเปียอะิจูมาเรืองเปียกะนะเหนียวว่ามันยังมาเมิอเมนเมินมาพี่ดีเมินี่มันชิโร่หละอ่ะนางลงนางลงเปียกะชิจูมาเสร็จชูยูใช้หรือล่าชูใช้ มะู้มะฮูอ่าชิชูกับมะฮู้อยู่ซ้าชิชู่กันเลยอ่ะเต้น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 ยุกเต้นเดียวบดินแป้งหมอนอ่ะวันีนี่ดินแป้งเหรอ

หนาวเดี๋ยวป้านุ้ยไปเอาเสือลงเครื่องกันเด้อไปแล้วเข็นแฉงมาท่านท่านแฉงน่อยเออทางถ้วยแฉงมาดับเลยโอ้ยขันมาขันเผามาได้ตอนคนออกไปตัวยังไม่ตื่นวะอันแล้ยวหาเดียวเลยดีหาเดียวเปียวดาวลงมาพังหายเอื้อยน้องันตื่นบ่องอยู่ลินดาน่องตื่นใช่ น้องน้องตืน่นช่วยบ่ม่เห็นม่เห็นเสียงชั้มเสียงอ่ะจำหน้าเสียงได้ยี่บ่เนียเฮียงไปได้ไอพอดีเลย้สะ่ะพอเพื่พอนตู้พอดเนตู้พอดไปเฮ็ดเพี้ยนพอดชื่อจิมพอดชื่อติมพอดชื่อจิมจิมจิมแน่จิมแน่ชื่อไอจิมแน่จิมแน่ เดี๋ยวตมันีบ่เออบังลุงชงเชียงมาลุงปาชูมาเอาปะเเดี๋ยวจิบโฮัลโหลใสชุดยังก็เข่าได้เพิ่มนลยไหนหาลุโหาปลาชูมานอชยนตื่นแล้วสิอยนตื่นได้ไรับ

มาหู้ได้บัตเอาไ้ช้มันมันหน่อยเงื่อนะฮะไปหาไปไปหาันไมลุกไปมันจะกินน้หัได้นจะป้าไม่ใสมาเมยไม่ลุกไปไม่กินไปแ่อ้ยปากเกิมทอเดูหน่าจ้ะฮะออไปช้าๆนั่นเลยเดียวมันขึ้นแค่เดียวหละ

เะเียดเือปลยเเืะเคุณนายเปมาเร็วมาอิ่มมอิ่มเอาเช็ดชูเช็ดปากลูม่มีว่ยมวนทองไม่มีวนองอะาชอนป้าไปได้ทองแล้วน่องไปได้ยูแล้ว <laughs> ว่านี่ว่ากินไข่แล้วนี่กินบ่ไข่น,น,น,นี่อนเออแม่กินกนกน้องแม่กินกนกน้องเห็ไนไหมน้องช่างน้องไปเที่ยวยนี่แม่น้องไม่ได้อยู่แล้วน้องไปเที่ยวยังเขินใจว่าน้องยังอยู่ละแม่เลยน้องไปเที่ยวแล้วแม่น้องไปเที่ยวแล้วน่องไปเที่ยวเลย น้องมาอยู่ครับเด้วอือจะบอกตลอดว่าให้กินนี่นะบ้างท้องน้องเด้อเอาแต่ท้องแม่เด้อเด็กอะเด็กได้จำมาเลยบ่ดนี่ตกไร้ตกไร้หนูกเอ้ยน้องเอาเช็ดปากมาอยู่ๆเช็ดปากแน่เด้อเอาเช็ดปากเช็ดปากเช็ดปากค่ะม่ใช่เช็ดมือหรอกเช็ดปากนี่นี่ช่วยสิอืมเช็ดเช็ด ยังบอกออกยังบอกเช็ดไม้นี imaan, yeah? uh ่น huh. ี่นี่นี่ว้า่ยังบอกออกด้วยนะจ๊ะเฮ้เจ๊ป้าเนี่ยเห็นบอกมีสุกินยังมากบอืมออมกบเลยเอาไปฟังยิ่งเลิศกินกบดิเชื่อกินกบดิ

มีอันเดียวเลยลูกก็แย่งกันเนาะใช้เนเน่โอ้เนเน่บออืมนี่เป็นไฟฉายแน่แน่นี่ี่เป็นไฟฉาดน่แน่นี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 ่เป็นไฟฉายแน่แน่อ่าเนเน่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  เป็นไพ่ถาดนี่ยู่ดีบอใช่ยู่ดีบอใชอ๋อหายังไรจะหาอ่ะหืมมึงเขียวาลุงมึงยังห่ะเหยนเว่าเห็นอยงย่บเขียวมันเบิดแล้วมันเบิดแล้วไอ้ชินีบอไอ้ชินีมันมินีเห็ไหมะช่กนเดียวนั่แหละาข้างนอกแา่ชิื่อให้ เป็นยามหน่อยนะเอออ่าสวยอู้เอ้ยนี่นี่ไปไม่เอืดอนอ่เอื้อดุ

มานั่งยิ่งหันนะพี่มานั่งพี่เอ้ยอยู่นี่น่ๆมานั่งพี่ลูกโอ้พี่เจ้าเนาะมานินพี่มานั่งพี่นั่งาติพี่ลูกมาหน่อยแม่ที่ใครใครในบ้านนี ก็มีงานเดียอยะกกันพอดินกันมนกันออมแม่มแม่เนย

Giờ này bò Thank you. Thank you. Mẹ. Ui. Mẹ. Mẹ non. ปุกแม่อยู่ปุกแม่อยู่อืเออแม่จะนอนบ่สิยาพ่อยาพ่อเพ่าพ่อเป็นยังพ่อพ่อเป็นยังคลิกพ่อกินยาพ่อเฮ้ยพ่อเป็นยาพ่อจะชุบอดื้อพอดื้อพ่อดิกินยาพ่อเช้าดื้อบ่หน่าอายุมากินยาอยู่เยอะยู่ Nhưng mà cháu nữ vậy chắc <laughs> <Mãi, mãi. cười> là bộ rồi là bộ hả Hả? Thì สวัยดีอาสวาสดีที่ละนุ่ยตั้งพอนี่ขาตั้งพอค่ขาตั้งป้าสู้ตัว่าตัวนั้นน่ะป้าซูตัวว่าคนเราอยู่น้ำเพื่อนป้ามุนผโมเมษผมเห็นว่ะอ่าผัวนื้อผัวิีเข้าใจมันอยู่เพื่อนกันได้วนั่นแหละ เอาวัาเนเห็นบ่คนไ่ะใช่คือเห็นมีแต่ว่ทุกคนเอ้นอีนงกันแม ề m ๆมเอ่อไ้เงินน,นี่ไปได้ยังเจ็บม่มาเห็นเงินแล้วไปเวยว่ dưa bóc đến nơi bóc sửa nơi nơi sửa nơi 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 Ngam nơi Ngam nơi Ngam, bó. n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 gam.

เราหมุนครบแล้วลูกขี่ไก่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  Ơ uh. Về xe đụng Đèn vay đèn vay phanh đèn đẹp đèn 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 mi lôm nhiều mình nhìn lôm Lôm nhìn sạch bài mình ơi, ừ. Đấy Độp. Đấy kiểu có được คนนี่ได้นนนะเนาะเฮ้ยจุแช่จะแย่งกันเด้อแบ่งกันขี่เด้ออันนูอ่ะแบ่งกันขี่เด้อมึนคันมึนคันลูกหลานจะพ่าบาไบายชายเกิดมันถือขางอยู่บ่าช่เกิดมาลูก มักอย่างเลมได้ใช่เกิดบันทึกขางนะใ่ไหมใช <im sharing> <im> e ่ไหมลูกใช่ไหมเกิบดีกับใช้บันึกคืันอามาอเออกบแช่นีั้นดิขนอยู่เทิงอยู่เทิงอ่าอันนี้ใช้เกิด้มันเปลี่ยนขางเลยลูกบ่เจ้าใช้เกิดบันทึกเปลี่ยนขางเปลี่ยนขางใช่ไหม ข <One> ี well, she ่ใช่มันเป็นหมักไม้ใช่ฟองเหยี่ยหมักไม้มาเย็บขี่โอ้ยเอ้าใช่เกือบลูกละมึงกัดตีนนี่บาถือขายอีกแล้วลูกใช่ไหมเออเย็ดโอเคอันนี้เกิบของยูนียูให้เกิบยูนี่อะลูกไปอเกิบยูนี่ไปเออเล่นยุนนะ นยืนมาได้นหมลงยืนมาได้ไหมยืนไปแล้วยืนไปแล้วยืนไปแล้วไปเซ่น่ะเหรอฮ้อนฮ้อนอย่างลมพัดวีบีมาฮ้อนแดดเด้อเด้อมันแดดแดด อย่าสิไปใช้กขมาในพี่ดูบนทานแดดเลยด้ว เคเนอะแม่เน่กับเลาป้าลงไปก่อนได้พการกินอะไรที่สบายดีอปลาลงเน้อพอดินกันก็วมแมสองคนพันอยู่พูดในลายเด้อติดตามกลรับชมมานมานห้ไม่นองในเน่ขอบคุณนไลายสบายดีสบายดีเลอเฮ้ยสบายดีส,ยดส่งเปื่อยเด้อ